กลับมาแล้ว ว้าหุเดี๋ยว เฮ้ย คนเพิ่มมาปะเนี่ย เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่ตอนนี้กำลังสงสัยอยู่ครับว่าเกมนี้จะจบลงภายในกี่ part ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Margikarman Itoa part ที่สิบสี่นะครับ ผมสงสัยจริงๆนะเพราะว่า เกมนี้นี่ตอนแรกผมนึกว่าจะจบภายในสักแบบอ่ะเก้าหรือสิบ part อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเพราะเพราะตอนที่ลงนี้แบบมันมันคลิปยาวด้วยเนาะ แต่ ยาวกว่าที่คิดครับ <laughs> แต่จริงๆหลายปมก็น่าจะเฉลยออกมาเยอะแล้วเนาะแล้วก็ แต่ก็เนี่ยดันมีปมใหม่เป็นปมครอบครัว อ่าครั้งก่อนนะครับ คือผมไปค้นมาละ ที่เราบอกว่าอ่าตอนเช้าเราค้นอะไรค้นครบหมดแล้วใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันมันมีอันนึงครับ คือครั้งก่อนที่ จะอะไรนะ เหมือนแบบหาหาทางเล่น อุ้ยเออเอาเอาเพลง เนี่ยจู่ๆเพลงก็ผมขอปิดเพลงในโรงเรียนก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ เหมือนมันจู่ๆเพลงมันก็บั๊กขึ้นมา อ่า ทีนี้ เนี่ยครับ จริงๆ จริงๆแล้วเรา มีอีเวนต์ขึ้นอยู่บนหัวของมานามิเห็นไหมครับ คือที่ที่ให้เราไปขอร้องมานามิเนี่ย คือ คือมาที่นี่แหละครับ อ่ะไหนลองคุยซิ ขอร้องมานามิเกี่ยวกับเรื่องของวงดนตรี เอ๊ะ เอ๊ะ อยากจะคุยกับพวกทาจิบานะคุงเหรอ วางใจได้เลย ก็ไม่น่าจะมีเวลาด้วยสิงั้นก็รีบไปกันเถอะ โอเค เท่านี้ก็มาอยู่ในตี้แล้วนะครับ อยากรู้ว่าคือถ้าเริ่มอีเวนต์ไปแล้วเสียงเพลงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมขอลองแป๊บนึง ลองไปเปิดปิดเกมใหม่ดีกว่าครับแป๊บนึงนะ โอเคครับ มากลับมาอีกรอบแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้เสียงเพลงหายบั๊กแล้วเนาะ แล้วก็ผมชวนมานามิมาเรียบร้อยก็ไปกันเลย มีอีเวนต์ มีอะไรคืบหน้าแล้ว มานามิช่วยด้วย มานามิน เอาล่ะงั้นจะเริ่มแล้วนะ ไปนั่งในที่นั่งเดิมอย่างทุกที่สิ โอเคครับ อ่ะ อ่ะ อืม คุยกับสมาชิก member แล้วก็รอ รอเดี๋ยวก่อนนะ คุยกับสมาชิก โอเค นะ นี่มันอะไรนะ่ะ เออได้ยินเสียงจากในหัว อย่า อย่าบอกนะ สามคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โค ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย นายอยู่ไหน ก็ดูเหมือนจะเป็นที่โลกนั้นแหละมั้ง ตอนนี้อยู่ในสภาพที่สิงทุกคนอยู่นะ หมายความว่าโค นาย ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นน่ะนะ อะไรกัน โกหกนะ ถึกโถ่เอ้ย พูดเรื่องที่มันผ่านไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะนะ ตอนนี้หาทางทำอะไรกับปัญหาในปัญหาที่อยู่ตรงหน้าดีกว่า ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ก็ไม่ต้องสนใจฉันก็ได้ รีบไปหาสมาชิกที่เล่นกีตาร์มาแทนเถอะ ก็น่าจะแบบ ไปหาคนของชมรมเคองได้ใช่ไหมล่ะ โค โทษที เราตัดสินใจเอาไว้ว่าจะไม่ทำแบบนั้นน่ะ อืม พูดแบบนั้นจะดีแล้วเหรอ ปีนี้มันปีสุดท้ายแล้วนะ ก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายไงล่ะ ถ้าเกิดไม่เล่นด้วยกันสี่คนมันก็ไม่มีความหมายนะนะ จุดจุด งั้นเหรอ งั้นก็เล่นกันสี่คนสิ เดี๋ยวยูกิพูดอะไรออกมาเนี่ย ตอนนี้พวกเราสี่คนกำลังคุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ งั้นมาจัดคอนเสิร์ตกันในสภาพนี้เถอะ อ๋อ จริงด้วย เดี๋ยวนะ เอา คุณจะยังไงอ่ะ เป็นผีเจ้าของได้ป่ะ ให้คุณโซ่เล่นแทนให้เหรอ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ต่อให้ผู้ชมเห็นแค่สี่คน แต่ว่ามีคนที่สี่อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะจับยังไงอ่ะ โคสุเกะจับได้เหรอ อืม ก็คนที่รู้น่ะ มีแต่พวกเรา มีแต่พวกเราเท่านั้น แต่เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ ทุกคน โค ใช้มือสองข้างของฉันสิ แล้วก็ดีดกีตาร์นั้น โอ้ คือเข้าไปสิง เข้าไปสิงยูกิเราเล่น เล่นกีตาร์เหรอ ก็ให้ยูกิร้องเพลงแล้วก็โคเล่นกีตาร์ ทั้งสองคนรวมกันกลายเป็นนักร้องที่เล่นกีตาร์ยังไงล่ะ มานามิทำได้หรือเปล่าน่ะ อืม ถ้า ได้เห็นการพูดคุยนี้แล้ว มันก็มีแต่ต้องทำแล้วสิ แต่ว่าแบบนี้ฉัน อืม ทำไปตามใจต้องการสิโคสุเกะ นั่นสินะ ขอบใจนะมานามิ โอ้จะได้เล่นกัน จะได้เล่นดนตรีกันแล้ว พวกโคสุเกะขึ้นไปบนเวที ว้าว จุดจุด จุดจุด ทั้งสามคนไม่พูดอะไร เอาแต่ร้องเพลง ตีกลอง แล้วก็ดีดกีตาร์ ออกเป็นเบสนะครับเบสคนอื่น โอ้ ได้ของ แล้วก็ แล้วงานวัฒนธรรมครั้งสุดท้ายของมัธยมปลายก็จบลง โคสุเกะบอกลากับสมาชิกแล้วก็กลับไปที่โลกช่องว่าง กลับมาแล้ว ว้าหุเดี๋ยว เฮ้ย คนเพิ่มมาปะเนี่ย เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย ดูเหมือนพยาบาลที่เดินผ่านจะมาที่โลกนี้ เธอยังไม่เข้าใจสถานการณ์ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายกันเกลี้ยงเลยอะ เด็กหนุ่มคนที่วิ่งผ่านมาที่โลกนี้ ดูเหมือนจะไม่เข้าใจสถานการณ์ แล้วก็เนี่ยคุณป้าคนนี้ด้วยป่ะ ไม่ใช่คุณป้า เอ่อ หมอที่วิ่งผ่านในโรงพยาบาลมาที่โลกนี้ เขาก็ไม่เข้าใจสถานการณ์ เด็กนักเรียนมัธยมปลายที่วิ่งผ่านที่โรงเรียนไม่เข้าใจสถานการณ์ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ เอ่อ งั้นเดี๋ยวไป ตายกันแหลกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปค้นดูในไอ้นี่แล้วกันครับ อ่า ตอนกลางคืนเนาะ สวนสาธารณะโรงเรียนย่านการค้า ขอ ขอไล่จากล่างขึ้นบนแล้วกัน คุยกับชาวพรมแดน เอ่อ แม่บ้านชาวพรมแดนคนที่หนึ่ง คุณนายได้ยินมาหรือยังคะ ร้านนั้นน่ะ ขายอะไรจุดพันแป้ของ การผัดผ่อน ขายถูกด้วยนะ โอ้ ขายถูกงั้นเหรอ ขายอะไรอ่ะ มันเป็นเกี่ยวอะไรกับการผัดผ่อน เพิ่มเลือด โอ้คุณ ขายของเพิ่มเลือดแล้ว แต่ อยากได้ของพวกนี้มากกว่า มีอะไรไหม เออไว้ก่อนแล้วกันครับ ไว้ถ้ามันไม่ไม่ได้จริงๆอ่ะ ไว้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที แต่โรงพยาบาลน่าจะมีที่บู๊แหลกใช่ไหมอ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ไปดูห้องมินามิหน่อยแล้วกัน เอ้ย มานามิ สองศูนย์หนึ่ง ไม่เข้าไปตอนนี้ดีกว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรปะ งั้นไป เอ่อ สวนสาธารณะ อ้าว เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าตรงนี้คุยไปแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่ากำลัง กำลังลำบากใจอยู่เลย ผู้เสียหาย อืม คือคอยมา อ๋อ นึกว่าจัดการอะไรไปแล้ว คือมาคอยรบกวน ไม่ให้ทำอะไรสำเร็จสินะ เจ้าหนูวิ่งกับสาวสวยทุกทิศกำลังมีบรรยากาศที่ดี โลกนั้นก็อยู่ข้างกัน กำลังยุ่ง โอเค งั้นก็เหลือโรงเรียนเนาะ โรงเรียนอยู่ในสภาพไหนอยากรู้ ชั้นหนึ่ง เอะอะ อู้ฮีพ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 ีโกสทัส สวัสดีครับ เจ้าหนูมาเล่นกับพี่ชายหน่อยไหม ไปกันเถอะ น่าเสียดาย เหมือนเดิม เดี๋ยวอุตส่าห์มีเทศกาลทั้งที สุนัขก็มีเรื่องที่อยากทำหลงเหลือ อ๋อ ได้ของ เรา อะไรนะ ต่อให้เป็นในฤดูใบไม้ผลิที่ความมืดยาวนานก็ อะไรนะ สำนึกตัวเอง จุดที่มีผี ภูเขาน่ากลัว หมอนั่นเป็นอะไรหรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่หมอยายนั่นใช่ไหมเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าไอสึ คนคนนั้น หมายถึงใครไม่แน่ใจว่าพูดถึงผู้หญิงผู้ชายอะครับ ก็ถึงจะแบบดู ถึงจะทำตัวอวดดีแต่ก็เป็นคนดีน่ะนะ จุดจุด อืม ต้อง เป็นคนมากเกิน ต้องเป็นคนดีมากเกินไปน่ะอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์โคสุเกะเปล่า รู้จักเหรอครับรู้จักอาจารย์โคสุเกะเหรอ อาจารย์อยู่เปล่า พักนี้ร่างกายรู้สึกหนักๆเลยนะอืม พอ ไปทางนั้นแล้วก็ปวดหัวขึ้นมาด้วยไปทางนี้ทางไหนอีเวนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเคลียร์ก่อน พักนี้ไม่ได้ยินเรื่องสี่คนผู้ก้าวข้ามเลยนะ ไปอีเวนต์อาจารย์ชัวร์เลยอาจารย์ ใช่ไหม หืม พื้นที่ใกล้ๆกับโต๊ะเรียนมีความปิดเบี้ยว เข้าไปในความปิดเบี้ยวนั้นเอ๊ะ มีอะไรเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิพี่อะไรเนี่ย เอะไรอ่ะ นักเรียนชายสมัยก่อน ควรจะห้ามขึ้นไปบนดาดฟ้านะคิดแบบนั้นหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะทำไมห้ามขึ้นอ่ะ อ้าวลงลงได้เดี๋ยวเดี๋ยว งั้นดาดฟ้ามีอะไรดูไปไปได้ไหม อืม ถูกปิดเอาไว้ด้วยพลังแข็งแกร่ง อ่าขอไปเดินดูทั้ง ขอไปได้ไหมครับขอขอไปได้ไหมครับผมครับ ห้องเรียน กลับไปที่โรงเรียนชิโนเมะตอนกลางคืน ขอไปหน่อยครับขอผ่านหน่อยครับ เด็กนักเรียนหญิงของสมัยก่อน เด็กคนนั้น อืมขอความช่วยเหลืองั้นสินะ แต่มารู้ตัวเอาตอนนี้มันก็สายไปแล้วน่ะ ใครอ่ะ อีเวนต์ อีเวนต์อะไรครับ What เฮ้ยมีแต่แขน ฮะ แขนที่เล่นเปียโน ส่ง hairpin คือเข็มกลัดติดผมที่เป็นลายดอกไม้มาให้ เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ นักเรียนชายสมัยก่อน สิ่งลี้ลับทั้งเจ็ดของโรงเรียนนี้น่ะ มีดาดฟ้าที่ต้องดาดฟ้าต้องสาปเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ อะไรอ่ะ สิ่งลี้ลับด้วย นี่มันดันเจียนเลยนี่หว่า ไปดูชั้นสอง อะไรเอ่ย ผ้า ผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้ ดูไอเทมหน่อยแล้วกันครับ มีอะไรปะ อ๋อไม่มีในนี้หรอ อันที่ได้อะไรมาวะ ว้าว ไอของที่ได้มาจากอ่าเล่นดนตรีเมื่อกี้นะครับ ฟื้น ค่าการผัดผ่อนกับ เอ็ม พี เต็ม เมื่อกี้เหมือนเป็นที่ได้มาเป็นไอเทม ไอเทม quest ปะ ใช่ใช่ลายดอกไม้ อืม กิฟหนีบผมที่ได้มาจากห้องดนตรีกับ ผ้าเช็ดมือที่ได้มาจากหน้าห้องน้ำหญิง พวกผีนี่เกี่ยวข้องอะไรกันแน่เลย ห้องศิลปะ ไม่มีอะไร น้ำชายมีอะไรไหม ไม่มี โอ้ ก็มาดิครับ อย่าซ่าอย่ามาซ่าผมโหดนะถ้าไม่ใช่ผีในดันเจียนลับอย่ามาซ่ากับผมแล้วนั้นใคร สวัสดีครับนักเรียนชายสมัยก่อน ถ้าจำไม่ผิด อืม ก่อนหน้านี้ก็มีคนของกลุ่มนั่นมาด้วยนะ โรงเรียนนี้ ถูกสาปไม่ใช่เหรอ คือคือคือโรงเรียนคือโรงเรียนของพวกโคสุเกะ ในสมัยก่อนเลยหรือเปล่าคะเนี่ยแปลนมันแปลนเดียวกันเลยอ่ะ นักเรียนหญิงสมัยก่อน ดูเหมือนที่กระโดดลงไปเนี่ยจะเป็น X X โก หรือเขาหมายถึงผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเปล่าแต่เขาไม่บอกอ่ะ ขอลงหน่อยครับห้องสมุดไปได้ไหมห้องสมุด ไม่มีอะไรโอ้อีเวนต์ what ไปได้ไหมไม่ได้ ไปได้ไหมไม่ได้ไปได้ไหมไม่ได้ ไปได้ไหมไม่ได้ อย่าเกะกะขอบคุณอ้าโอ๊ย จู่ๆมันก็หันมาตกใจบ้าเอ้ยสะดุ้งเลย เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมผมเล่นเกมผีไม่ได้ขนาดอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ผมยังสะดุ้งเลยบ้าเอ้ย อะไรอ่ะโอ้ ห้องน้ำ อ่า โอเค มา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 เอาอยากเจ็บตัวกันก็มาค่ะเข้ามา จริงๆผมควรจะฟาร์มไล่ตีทุกตัวไปไหมจะได้เก็บ เลเวลเก็บเลเวลแล้วมันจะเก่งขึ้นไหมนะ ห้องวิทยาศาสตร์เหรอ นี่รู้หรือเปล่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เขากระโดดลงไปนะจากบนดาดฟ้าเหรอ เพราะมีอะไรเอ่ยอยู่นั้นด้วยเดี๋ยวเก็บของนี้ก่อนเอาเก็บไม่ได้เก็บเก็บเก็บ โอเคได้ละ What คือถ้าเป็นเกมผีนี่ตัวนี้ออกมาวิ่งแน่เลยครับ หุ่นจำลองที่ยืนอยู่ ในความมืดสลัว เป็นภาพที่น่าขนลุก รีบกลับกันเถอะ ใช่อย่าขยับขึ้นมานะเว้ยอย่านะเว้ย ไม่เอานะเว้ย อะไรเอ่ย สมุดโน้ตลายดอกไม้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะอย่าขยับนะซ้ายบนน่ะอย่านะ ไม่เอานะเว้ยนี่ไม่ใช่เกมผีนะ ไม่มีอะไรคือมองเหมือนคอยมอง เขาเป็นใครอ่ะ คือเหมือนเคยมองคอยใบ้อยู่ตลอดเลย เอ่อไม่เอาครับ ช่วยไป อ้ายสะดุ้งเล็กๆอีกแล้ว อาย วอดใครครับ อาจารย์วัยกลางคน อืม ถ้าเกิด ถ้าเชี่ยวชาญมากกว่านี้จะป้องกันได้งั้นเหรอ อาจารย์ ห้ามไปตำหนิตัวเองมากเกินไปนะ อืมเขาพูดถึงใครใช่ยังใช่อาจารย์คนที่เราคิดอยู่ไหมอ่ะ คือเขาเป็นคนที่มีภาพ อ่าสวัสดีครับ <laughs> อย่ายุ่งกับผมได้ไหมครับ ต่อให้เป็นตึกโรงเรียนเก่าก็ยังสำนึกตัวเอง การสำนึกตัวเองทำให้การรู้สึกว่าการอดทนเพิ่มขึ้น ขอบคุณครับ เงียบสนิท เงียบสนิทสระว่ายน้ำกับอันนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ก็เหลือดาดฟ้าแล้วเนาะ นี่เมื่อกี้คนหายไปปะ เอ๊ะเข้าไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นตรงนี้กันเดี๋ยวไปชนผีอีก เด็กคนนั้นขอความช่วยเหลือ แหมขยันมาได้ดิครับมาอยากตายก็เข้ามาเลยมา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  ฝีมือใช้ได้แต่ยังเก่งไม่พอ นี่ไงเปิดเปิดปลดล็อกละ น่ะ ใช่จริงด้วยใช่ไหม จานจานทำอะไรแถวนี้ จานว่าไง อาจารย์คาวะโกเอะ เวลาที่เหนื่อยน่ะ มาจ้อง ทิวทัศน์จากที่เนี่ยดีที่สุดเลยนะ บทพูดอาจารย์คุณคุณนะ ก็ มันจะได้ปามตัวเองแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปข้างหน้าได้นะ อาจารย์ ฉันเป็นคนที่ตายไปแล้ว เป็นพวกเดียวกับพวกเธอนะอาจารย์ แล้วทำไมอาจารย์ ทำไมอาจารย์ไปปรากฏตัวที่โลกนั้นได้อะคุยกับเพื่อนร่วมห้องเราได้ไม่ใช่เหรอ ไงงั้นอาจารย์ ถ้าอย่างนั้น ทำไมถึงปฏิบัติกับผู้คนที่มีชีวิตอยู่ได้ตามปกติล่ะ เออนั่นดิ ก็เพราะว่าฉันเองก็มีพลังเดียวกับเธอยังไงล่ะ เธอน่ะ เธอน่ะดูเหมือนจะทวงคืนสิ่งที่ทิ้งไปกลับมาได้ เอ๊ะ สี่คนผู้ก้าวข้ามข้ามพรมแดน รู้สึกหรือเปล่าว่านั่นน่ะมันเป็นการเสียดสีที่ช่างเอาอกเอาใจกันเหลือเกิน แม้จะตายไปแล้วแต่ก็มีความรู้สึกยึดติดอย่างหนักแน่นต่อชีวิต สุดท้าย ก็ย้อนกลับมา โดยที่ถึงขั้น ทำการสิง นายคือคนสุดท้ายงั้นสินะ ครบแล้วใช่ไหมครับสี่คน ฉันน่ะยอมรับสิ่งนั้น มิหนำซ้ำยังรู้สึกดีใจด้วยซ้ำ เพราะการเข้าไปสิงสถิตศพของตัวเอง ทำให้สามารถชดใช้ความผิดได้ยังไงล่ะ สิงศพของตัวเอง อ๋อ เข้าไปสิงศพของตัวเองก็เลยเหมือนแบบคนอื่นก็เห็นคุยได้ปกติ ฉันจะไม่ยอมให้ เกิดผู้เสียหายเหมือนกับเด็กคนนั้นอีกแล้ว ฉันสาบานกับ หัวใจของตัวเองอย่างนั้น แต่ว่า คนที่ถูกสิงน่ะคือฉัน ระหว่างที่ตายไป มันก็รู้สึกต้องการขึ้นมานะนะ ดูเหมือนฉันจะถูกการผัดผ่อน กับอารมณ์ในด้านลบกลืนเข้าไปเนี่ย อาจารย์ นี่คงเป็นโอกาสดีแล้วล่ะ อีกเดี๋ยว คงไม่สามารถควบคุมพลังเอาไว้ได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคง ฆ่าตัวตนที่สำคัญ ในสถานที่ที่สำคัญ เพราะฉะนั้น ฉันอยากจะขอร้องกับพวกเธอ ขอร้องกับพวกเธอที่ ข้ามผ่านความสิ้นหวังมากมายมา เอ๊ะ สู้เลยเหรอครับ จาน ขอโทษด้วย คุณคนนี้ ต่างไปจากที่ผ่านมานะ จาน โอ้ เดี๋ยวนะโจมตีกายภาพไม่สำเร็จเหรอ ทำ อาจารย์ เอ่อออมมือด้วยนะครับ มาดิ เดี๋ยวมันกัน สี่คนผู้ก้าวข้าม ผู้ที่ยึดติดมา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 จะยึดติดกับอะไรจะตีให้หงายเลยอาจารย์มาดิครับ เฮ้ยตีไม่เข้า ตีกายภาพไม่เข้าเหรองั้น skill อะ skill ได้ไหม ไป จานตีไม่เข้าเลยจานจานอยากให้ปลดปล่อยจริงปะเนี่ยฮะ ถามจริงจานเอาไงเนี่ย
これでも暗いな。
เอาไปกิน เออเฮ้ยตีเข้าแล้วเว้ย
これでも暗いな。
กลับมารู้ตัว เฮ้ย อ๋อตื่นตื่นไม่ใช่กลับมารู้ตัว แต่มันตีธรรมดาไม่เข้าเหรอต้องเก็บเกรด พี พี จนไอ้นี่เหรอ เนี่ยจานตีไม่เข้าเลยจานจานเอาไง จาน เฮ้ยตีเข้าแล้วตีเข้าแล้วตีเข้าแล้ว ไปเกลี้ยกล่อมคนอื่น แต่สักวันก็กลับเป็นฝ่ายถูกเกลี้ยกล่อม ฉันน่ะตั้งแต่วินาทีที่ฟังเสียงกระซิบของปีศาจ ฉันก็ได้ ได้อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น จานป้องกันอีกแล้วเหรอ อ๋อสถานะผิดปกติไม่ได้เฉยงั้นตีได้ไหมขอตีแหลกๆได้ไหมจานเลือดเก้าพันคิดว่าคิดว่าสนเหรอซ่าอาจารย์อยากเจ็บตัวหึหึ ตีเจ็บปะเจ็บปะ เฮ้ยจานอย่าทำอย่าทำเพื่อนผมจานจานใจเย็นดิจานเอ้ยแต่ว่าตีถึงลบเป็นพันเลยได้อยู่ขอให้จานไม่ป้องกันก็พอ ขอโทษด้วย จานขอโทษอะไรถ้าจานขอโทษจานอย่าตีเพื่อนผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ฮิวให้ เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ดูเป็นคนดีอ่ะผมขอโทษครับที่เคยปรามาสอาจารย์เป็นว่าหน้าตาดูเหมือนตัวร้าย ขอโทษครับอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรน่ะถ้ามากเกินไปแล้วมันก็ไม่ดีเหมือนกับขาดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการตำหนิตัวเองหรือการปรามตัวเองก็ด้วยนะนะ อาจารย์ทำไมอาจารย์ดูอาจารย์อาจารย์ไปอ่านหนังสืออะไรมาเนี่ยอาจารย์ดูแบบดูเป็นนักปรัชญาขึ้นมาเลยอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่คนที่ผมรู้จักนี่ ไม่หรอกแต่อาจารย์อาจจะอุ้ยเฮ้ยหนักอยู่เนี่ยตีขี้เลยอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ตีตีจารย์ไม่เข้าอีกแล้วอาจารย์อาจารย์จะทำร้ายเอาอีกจังอาจารย์ ความรู้สึกที่ล้มคลืนลงไปเวลาที่สูญเสียเนี่ย พวกเธอคงจะรู้ดีกันแล้วงั้นสินะ อาจารย์อาจารย์โอ้โหเฮ้ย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 อาจารย์อาจารย์ทำไร เฮ้ย ดูไปเปล่าอาจารย์ เจ็บไหมเจ็บโอ้พันสี่ ขอบใจนะไม่เป็นไรแล้วล่ะ ขอโทษด้วยที่ต้องให้ลำบาก เร็วอัพ ได้ของ เด็กคนนั้นที่เหมือนกับเธอ บางที เขาเองก็กำลังร้องเรียกหาการช่วยเหลือ เอ๊ะ น้องน้องชายเอสเอสุเกะเหรอ แต่ว่าก็แค่เหงาเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกคนเป็นออกมาน่ะ เอ๊ะเรียกคนเป็นงั้นเหรอ หมายความว่าอย่างไงน่ะ คนเป็นที่สั่นพ้องกับพลังของเขา ถูกอัญเชิญมาที่โลกของช่องว่างน่ะฮะ ก็คือที่ที่ถูกเรียกมาทั้งครอบครัวทั้งอะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็ เหมือนกับที่โคสุเกะคุงกับฉันเป็นแบบนั้นนะนะ เอ๊ะ สิ่งแปลกปลอม ที่ถูกเรียกไปทั้งๆที่เป็นคนเป็น นั่นน่ะคือชาวพรมแดนที่แบกรับกรรมของ ชีวิตและความตาย มาจิคามาน อ๋อชื่อเกมฮะ เดี๋ยวผมก็ยังไม่เข้าใจมามากิคามานใช่ไหมเดี๋ยวทำไมเขียนว่ามาจิคามาน มันคืออะไรอ่ะ คามานนี่เกี่ยวเป็นคามาเกี่ยวกับบาปใช่ไหม มาจิคามาน พี่ ต่างกับคนอื่นยังไงเหรอ ไม่คิดว่ามันแปลกอย่างนั้นเหรอ มีแต่เธอเท่านั้นที่ไม่ได้รับความสามารถอะไร สีผมก็ไม่ได้เปลี่ยนไป อ๋อ ฉันน่ะเป็นคนที่กำลังจะตาย แต่ในกรณีของโคสุเกะคุงน่ะ เรื่องราวมันต่างกันออกไป อย่างน้อย ร่างกายของเธอก็ยังมีชีวิตอยู่ จุดๆ ก็อาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้นะนะ แต่ว่า ในตัวเธอน่ะ มีเศษซากของเอสุเกะคุงอยู่ มือชี้นำที่มองไม่เห็นตรงนั้น นั่นน่ะ คือจิตใจดีงาม อันสุดท้ายของเด็กคนนั้น จุดๆตัวตนคนที่ห้าอย่างนั้นเหรอ วิญญาณของเขาถูกฉีกกระชากโดยใครสักคน อะไรกัน แต่ว่าอาจจะยังทันก็ได้ เดี๋ยวมีใครมี คือสี่คนผู้ก้าวข้ามนี่คือหลังนอกจากนี้มีบอสอีกเหรอ แล้วใครอีกอะ แต่ว่าอาจจะยังทันก็ได้ อาจจะช่วยเขาที่ตกต่ำลงไปก็ได้ เด็กคนนั้นกำลังเรียกร้องหาการช่วยเหลือ จากเธอน่ะ สุดท้ายแล้ว ฉันก็มีพลังไม่พอ จิตใจของเขาที่แห้งเหือด การจะเติมเต็มมัน หรือเยียวยามัน ฉันก็ไม่สามารถทำได้ จำเป็นต้องมีเธอที่เป็นพี่ชาย ช่วยหยุดเขาทีเถอะ จารย์ อาจารย์คาวาโกเอะที่เป็นชาวพรมแดน ได้สลายไปด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความหม่นหมอง จารย์ ใคร ใครทำน้อง ใครทำน้อง ลมเย็นๆ พัดไปในคืนราตรีมืดที่เงียบสงบ ดูเหมือนฤดูใบไม้ร่วงจะมาถึงแล้ว บทสุดท้าย โอ้เนี่ยคือคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม บทสุดท้ายแล้วอะครับ คือกำลังสงสัยอยู่เลยว่าอีกกี่ part จะจบแบบนี้สักสักสอง part ก็น่าจะจบแล้วใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันครับ เวลาโอ้เวลาถือว่าไม่นานมากกำลังดี ก็ไว้เดี๋ยวรอดูบทสรุปเนาะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เราจัดการสี่คนผู้ข้ามพรมแดนที่เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนสี่จตุเทพได้แล้วเนาะ ต่อไปก็น่าจะเป็นจอมมารใช่ไหม คือใช่น้องเราปะหรือว่ามีใครควบคุมน้องเรา แต่เมื่อกี้จานบอกว่าถูกวิญญาณฉีกกระชากโดยอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าไว้ดูกันใน part ต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมของฝากครับ บาย